อ่ะ เปิดพร้อมกันนะครับ 3 2 1 โอ้ ดูแพงมาก และนี่คือ bonwon gentlemen Y นะครับ รีวิวน้ำหอมคอลเลกชันใหม่ล่าสุดจากบ้าน bonwon นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา unbox ให้ดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไง แต่ต้องบอกก่อนนะว่าสภาพกล่องค่อนข้างที่จะยับเยินนิดนึง เพราะว่าอาจจะเป็นที่ขนส่งด้วยส่วนหนึ่งนะ ก็เลยคิดว่าสภาพกล่องเนี่ยแอบยับเยิน เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตื่นเต้นมากทุกคน bonwon ออกคอลเลกชันใหม่มา แล้วก็รีบจัดมาเลยอะ่ะ คือแบบอยากได้มาก เพราะว่าคอลเลกชัน private เราก็ซื้อมาแบบหลายกลิ่นมากๆเลยอะ่ะ ก็เลยแบบอยากอุดหนุนเขาต่อนะครับ อันนี้เป็นน้ำหอมที่เราสั่งมานะครับ ได้แบบนี้มาเลย ก็ค่อนข้างแน่นหนาพอสมควรนะ เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะครับเฮ้ยเขาห่อมาแบบแน่นมากเลยนะเธอ ห่อมาแน่นหนามาก และนี่คือ bonwon gentlemen Y นะครับซีลมาเลยอย่างสวยงาม แล้วก็โอ้ทุกคนเอาดีๆ packaging คือดูแพงมาก อ่ะ เปิดพร้อมกันนะครับ 3 2 1 โอ้ ดูแพงมาก ดูแพงแล้วก็น่าใช้ luxury สุดๆ ครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้ดูนะครับว่ากลิ่นเป็นยังไง โอเค ลองกลิ่นนะครับ มันมีความสดชื่น สดชื่น fresh sexy fruity กลิ่นนี้ดีอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ รอมัน dry down ก่อน หอมมากทุกคน หอมมากๆ อ่ะ เดี๋ยวลองเทียบกับตัวของ YSL Y นะครับ กลิ่นแบบ เอาจริงๆนะเธอ มันแทบที่จะ dupe กันได้เลยอะมีความหอมมากๆ เหมือนกันเลย กลิ่นเขานะครับ จะมีความหอมหล่อเท่แล้วก็เข้าถึงได้ง่าย เพราะว่ามีตัวของ fruity เข้ามาแซมทำให้เวลาดมไปแล้วอะไม่แสบจมูก แล้วก็นึกถึงผู้ชายที่มีความเป็น gentleman เออเหมือนชื่อกลิ่นเขาเลย กลิ่นเนี้ยคือหล่อมากๆนะครับ gentlemen Y ซื้อไปไม่เสียดายตังค์แม้แต่บาทเดียวคือมันหอมจริงๆ แต่เรื่องความติดทนเนี่ยยังไม่แน่ใจต้องทดลองอีกทีหนึ่งแล้วใครชอบกลิ่นหอมหล่อเท่ masculine นะครับ gentlemen Y ตอบโจทย์